สวัสดีค่ะ ปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ วันนี้เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่า ก็ถ้าใครที่ไม่สบายหรือว่าเครียดเกี่ยวกับโควิดนะคะ ก็อย่าคิดมากนะคะ เราพยายามที่จะทำอะไรก็ได้ให้ชีวิตเราอยู่รอดไปในแต่ละวันสำหรับคนที่อาจจะมีตกงานนะคะ อยู่กับบ้านช่วงกักตัวเราก็ใช้เวลาให้คุ้มค่าให้มีประโยชน์นะคะสำหรับคนที่เป็นโควิดกักตัวอยู่ที่บ้านก็พยายามดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นก็อยู่บ้านออกกำลังกายก็ช่วยได้นะคะเราทำให้ร่างกายเราแข็งแรงดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยก็อย่าไปกังวลอะไรกันมากนะคะเดือนหน้าอาจจะดีขึ้นหรือว่าเดือนหน้าอาจจะเลวร้ายลงเราก็อยู่ให้ได้ค่ะเราต้องอยู่ให้ได้ในเมื่อโควิดมันไม่หายไปจากเราเราก็ต้องดำเนินชีวิตเพื่อที่จะให้เราอยู่กับมันให้ได้นะคะยังไงแล้วปุ๊ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะปุ๊เองเคยผ่านโควิดมาก่อนก็พอที่จะรู้ว่าโควิดมันร้ายแรงแต่บางคนก็เป็นโควิดที่ไม่มีอาการอันนั้นก็ถือว่าโชคดีนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนปุ๊ก็แนะนำให้ฉีดวัคซีนนะคะเพราะว่าอันนี้หมอบอกกับปุ๊มาปุ๊ก็ได้จองวัคซีนไปแล้วชิโนฟาร์มก็น่าจะได้ฉีดภายในเดือนนี้แหละค่ะยังไงแล้วเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตอีกทีนะคะสำหรับคนที่อยู่กับบ้านอยากออกกำลังกายตามปุ๊วันนี้ก็สามารถทำได้นะคะ ชันเข่าทั้งสองข้างขึ้นมานะคะแขนทั้งสองข้างเราวางไว้ข้างลำตัวค่ะ จากนั้นนะคะเรายกปลายเท้าขึ้นมาและเอาปลายเท้าทั้งสองข้างมาประกบกัน อย่างนี้นะคะแล้วค่อยๆโน้มเท้าเข้ามาและเอามือค่ะไปประสานกันที่ปลายเท้าทั้งสองข้าง สูดลมหายใจเข้านะคะ หายใจออกค่ะเราค่อยๆใช้มือโน้มปลายเท้า เข้ามาหาหน้าอก ให้ได้มากที่สุดแล้วแบะเข่าออกทางด้านข้าง เราจะไม่โน้มเท้าลงมาแบบนี้ ไม่เอานะคะเราใช้โน้มเท้า เข้ามาหาหน้าอกค่ะ แล้วแบะเข่าออกทางด้านข้าง เราค้างท่าไว้สามรอบลมหายใจค่ะ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นนะคะหายใจเข้าเราค่อยๆยืดขาขึ้นไปค่ะจะทำนะคะห้ารอบค่ะ ช่วงจังหวะหายใจออกค่อยๆโน้มเท้าเข้ามาหาหน้าอกค่ะแบะเข่าออกทางด้านข้างนะคะ ค้างท่าสามลมหายใจ สาม สอง หนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะ หายใจเข้า ปล่อยขาขึ้นไปเพื่อผ่อนคลายนะคะ หายใจออกค่อยๆโน้มค่ะ ค่อยๆโน้มปลายเท้าเข้ามา ค้างท่าสามลมหายใจค่ะ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้าค่ะ อันนี้รอบที่สี่แล้วนะคะ จังหวะหายใจออกค่อยๆโน้มมา ค่อยๆโน้ม ค่อยๆโน้มลงมา ค้างท่าค่ะ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้า ผ่อนขาขึ้นไป รอบสุดท้ายแล้วนะคะ ประสานกันไว้ค่ะ หายใจออก ค่อยๆโน้มปลายเท้าเข้าหาหน้าอกเข่าแบะออกทางด้านข้าง สาม หายใจเข้าออกไว้นะคะ หนึ่ง จากนั้นค่ะ เราค่อยๆผ่อนคลายท่าได้นะคะ